สวัสดีครับ ไปหาน้ำกินดีกว่าครับ
ไปครับไปครับ
โอ้โหไม่เอาหน่อยดิ นี่หัวหน้ามึงเหรอ
ใครอ่ะที่สำนักที่ปรึกษาสำนักพระราชวัง
หัวหน้าใคร
ทำไมคนละต้นละต้นเว้ย
มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรครับ
หาที่เยี่ยว
เยี่ยว
ผมมาดูธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ
ทหาร
อาหาร
กองทัพบกครับ
กองทัพบกด้วย คุณแล้วครับมาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ
ดูป่า
มาดูปลา
ผมเป็นป่าไม้นะครับคุณมา
คุณแล้วครับ
อ๋อผมเหรอครับ
ครับ
มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติครับ
สุดยอด
ถึงเราจะเป็นทหารแต่ว่าจิตใจเราก็ต้องรักธรรมชาติ
โอ้แล้วคุณแล้วครับ
แดกเบียร์แป้เลย
คุณครับคุณ
อ๋อขับรถพาเพื่อนๆมาครับผม
เมื่อกี้เรา เที่ยวข้าวไง
อ๋อ คนน้ำมาครับ
รู้สึกว่ามัน
ผมมาหาเบียร์แต่ผมมาผิดที่
แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ผมจะลองไปดูว่าข้างหน้ามีเบียร์หรือเปล่า
โอเค
งั้นกูกลับไปตรงนู้นจะง่ายกว่า
ประโยชน์เนี่ยที่อะไรที่ชาวบ้านเข้ามา
มึงจะหาทาง แล้วมึงจะหลงนะ
เหรอ
ป่าจริงๆมันสมบูรณ์กว่านี้นะครับ
ทึบกว่านี้ใช่ปะ
พวกคุณดูอะไรกันครับ
ปูครับ
ไหนครับ
เนี่ยครับ
มันทำอะไรอยู่ครับ
มันกำลังป้อนข้าวตัวเองอยู่ครับมันกินใบไม้อยู่ครับ
ต้นข้าวตัวเอง ผมขอดูหน่อยครับ รู้สึกมันจะอายนะครับ
เนี่ยครับมันจ้วงอยู่เลยครับ
จ้วงอะไรครับ
เห็นไหมครับ
หน้าอยู่ในครก
พวกคุณนี่นักอนุรักษ์ตัวยงเลยนะเนี่ย
เปล่าครับ เริ่มรู้เรื่องป่าเพราะว่าหันมากินของป่า ไม่ได้อนุรักษ์
มันไม่หายนะ ตัวนี้ไม่มีอะไรกิน
แล้วคนนี้นะครับสำรวจอะไรครับเนี่ย
มาดูธรรมชาติครับ
มันไม่ตกใจเพราะว่ามันสายตามัน
ไม่มีอะไรครับมีแต่กก
แล้วก็มันไม่มีหูมันใช้เส้นประสาท
มีแต่กกอย่างเดียวครับ
ต้นใหญ่ๆมันต้อง ใช่ไหมครับ ประโยชน์วันนี้ของเรา ได้ศึกษา ปูทะเลต่างๆกับปูนายังไง
ความมุ่งหมาย
ก่อนหน้านี้แดกปูนิ่ม
ใช่ปูนิ่ม
ความมุ่งหมาย
ที่ฉี่ของสัตว์ ประเภทลิง เรามาตามหาดูว่ามันขับถ่ายอย่างไรเพื่ออะไร
ผมไม่เชื่อใครเลยครับ นะครับ อย่างเงี้ย
ระวังเชื่อเดี๋ยวเจอลิงมาเยอะ
อะไรวะ อะไร
ลิงมันขโมยกระเป๋า
มันต้องออกสอบแน่ๆเลย
ผมไม่มีประโยชน์ครับ2 นิ้วอย่างเดียว
นำเที่ยวขออนุญาตอนุมัติตรวจเรือนำเที่ยว
มีเรือสำราญด้วยใช่ไหม มีให้นัวบนเรือ ก็
ประโยชน์มีแค่นี้
ประโยชน์ของมันจริงๆนะครับคือช่วยดูดซับแรงคลื่นเป็นแนวป้องกันการกระแทกชายฝั่งป้องกันการทำลายชายฝั่ง เป็นที่อยู่อาศัยให้สัตว์ ทั้งหลายครับ
ครับผม
บางทีก็มีตัวเหี้ยด้วย
ซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับเรา
มีครับแบบบางทีมันก็อยู่ในคน
เช่น
ตะวัน
อ้าวแล้วคุณจะติดต่อสอบถามใครล่ะครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้
มีอะไรอ่ะฮะ
คุณครับคุณพบอะไรครับ
ตีไม่มีเลย แล้วเรือจะวิ่งได้ไง วิ่งไง เรือท้องแบนได้
ของเก่า
ผมเรียก
ถูบ้านเลย เยี่ยมมา
มาใครจะเป็นรายแรก ไม้กางเขนพร้อมละ ปวดยังแดกกับแดก ผมใช้ชีวิตประจำวันของน้องได้ยังไงบ้างครับ
ตัดขายตัดไม้
ตามหาคนดีเลยนะ เห็นมากี่ปีแล้วนะ พูดยังไม่ทันเสร็จเลย
มา
ที่ได้ยินเสียงมัน
<laughs>
ดูแบบ
เห็นวะ
เกลียดอะแบบขี้เกียจแล้วโยนเลยอะ
ถ้าลานแล้วขี้เกียจก่อนนะ
ปะมึงข้ามไปทำให้เขาเสร็จไป
อ๋อกูอยู่กับป๋าแล้ว
มันเป็นอะไรแบบเป็นโค้ดรหัสลับ เส้นทางค่อนข้างลึกลับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นป่าที่เราปลูกได้ไม่นานนะครับ จะเป็นลักษณะในส่วนของโกงกางใบเล็กนะฮะ หรือกับต้นโป่งแดงปลูกสลับกันนะครับ อายุราวๆก็สักประมาณ 3-5 ปีนะฮะ
สลับกันเหนื่อยเลย
5 ปีนี้ไม่ได้แดกครับป่านี่น่าจะ6 หรือ 7ก็ เราก็ต้องลองศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ
ของก็ดีนะ
ไม่รู้หญิงห้อยแขน
ขาว หัวหน้าพยายาม อะ
หอคอย
นักเรียนทำอะไรกันครับ
เออสวย ในมุมเนี้ยเห็นเขาไงยืน ย้อนแสง
โหเบนซ์ถ้ามึงไปอยู่ตรงนั้นได้นะตรงนั้น แล้วถ่ายรูปลงมานะ
มันจะมีหอคอยอยู่
เข็มทิศที่ดีแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ
ไลแคน นี่คือส่วนประกอบพันธุ์พืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไลเคน ไลเคน แตกต่างจากไลแคน ไลแคนจะเป็นมนุษย์หมาป่าแต่ไลเคนจะเป็นพวกมอสพวกเฟิร์น
ปีนี้ดีหน่อยนะได้เที่ยวได้อะไร ปีแล้วไม่เจอกันเลย
กูโกรธมึงมากวะ
เขาห้ามเข้า ไม่ได้พี่ติด
หลุดแล้ว นะ ทำไม่ขึ้นแล้ว
สมคำล่ำลือครับ ยิ่งสูงยิ่งเสียว
อันนี้คือผลผลิตอะ
โยกเยกได้ด้วยอ่ะ ตรงนี้น้ำมาไม่ถึงนะ นี่ไงรอยปลูกเลย แต่ว่าไม่ขึ้นเลย
อ๋อกิ่งปัก
ไม่ผลมันอะอย่างนั้นอะ
เอา standby รอเลยอ่ะเหี้ย
ฮะ
ตรงนี้ถ้ามีคนนั่ง
ใช้เวลาพอสมควรนะครับกับการท่องเที่ยวทางธรรมชาติวันนี้ฮะ
ระยะทางเท่าไหร่ครับ
ระยะทางเท่าไหร่
1,000 เมตร
1,000 เมตร หรือประมาณ1 กิโลนะฮะ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกมีความประทับใจนะฮะแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ยังมีป่าสวยๆแบบนี้อยู่นะฮะให้สัตว์น้ำได้อยู่อาศัยแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงของธรรมชาติ
ที่ไหน ที่ไหนครับที่นี่
ที่นี่ก็คือ
วนอุทยาน
วนอุทยาน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ประเทศเวียดนาม
ผมในตัวแทนของกองทัพบกไทยนะครับ ก็มีความ
ไอสัตว์เลย
ดีใจกับธรรมชาติอันสวยงามของประเทศไทยนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในประเทศไทยให้ลูกหลานเอาไว้ ดูกันครับครับ